Mulligan's Irish Bar and Restaurant เป็นร้านอาหารที่ตกแต่งด้วยสไตล์กลิ่นอาย British Decoration ส่วนใหญ่เป็นของสะสมที่ค่อนข้างหายาก ให้บริการเครื่องดื่มและอาหารหลากหลายสไตล์ ทั้งไทย อิตาเลียน เม็กซิกัน และยุโรป ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายพร้อมเสียงเพลงแบบชิลๆ และสามารถรองรับลูกค้าได้มากกว่า สามร้อย ท่านค่ะ ภายในร้านมีให้คุณเลือกได้ สาม โซน ทั้ง Outdoor ที่สามารถนั่งชิลๆในบรรยากาศที่โล่งสบาย ภายในชั้นล่าง อีกหนึ่งบรรยากาศที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว และ Private Zone พื้นที่ที่ค่อนข้างความเป็นส่วนตัว หรือจัดปาร์ตี้แบบเป็นกันเอง มีทั้งบาร์และโต๊ะพูลค่ะ Mulligan's Irish Bar and Restaurant เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย สิบเอ็ด ใกล้ บี ที เอส สถานีนานา สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มัลลิกันส์ Pub ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มัลลิกันส์บาร์แบงคอก สอบถามรายละเอียดหรือสำรองที่นั่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า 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 ศูนย์ สอง ห้า ค่ะ